ตัวนี้รีวิวฉบับเต็มยาวมาก 20 กว่านาทีเลย เลยเอามาสรุปให้ดูกันก่อน อินฟราเรด thermography แล้วก็มีมัลติมิเตอร์ IR Thermometer ทำงานได้ที่-20 ถึง 550 องศา แล้วก็ดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยสเปคเขาสุดยอดมากคือ 25,000 หน่วยนับ ในชุดก็จะมีซองผ้า รุ่นนี้ซองผ้าได้ใช้แน่ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องมีเลนส์จำเป็นต้องรักษาสภาพพอสมควรในการเดินทางก็มีสาย USB Type A to Type C แบบ Data Sync ได้ด้วย เพราะต้องใช้ Up Firmware ใช้ดึงรูปที่เซฟจากในตัวนี้เข้าในคอมเผื่อเราจะใช้งาน แล้วก็มีสาย probe ให้ใช้ในโหมดของมัลติมิเตอร์ โหมดมัลติมิเตอร์ใช้ได้ทั้งโวลต์แอมป์ค่า C ไดโอด LED อะไรได้ปกติเลยโวลต์ DC โวลต์ AC แอมป์ DC แอมป์ AC ได้ถึง 10 แอมป์นะแล้วก็มีย่านที่วัดกระแสต่ำไมโครแอมป์มิลลิแอมป์สำหรับงานไมโครอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ในตัวขนาด 2,000 มิลลิแอมป์ชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C ตัวนี้ ในคลิปยาวจะมีตัว teardown ให้ดู มีฟิวส์อยู่ 2 ตัว ฟิวส์ที่คุมพอร์ตมิลลิแอมป์เป็นฟิวส์ขนาด 600 มิลลิแอมป์แล้วก็ฟิวส์ที่คุมพอร์ต 10 แอมป์ก็จะเป็นฟิวส์ 10 แอมป์ด้านหลังนี่จะมีตัวนี้เป็นเลนส์กล้อง ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ IR ตัวนี้ก็เป็น LED ส่องสว่างทั่วๆไป ตัวนี้เปิดมาเป็นขาตั้งได้ ใช้งานโดยการเปิด power ตัวนี้ขึ้นมา เขาจะ default มาที่โหมดของ Thermal นะครับ ปรับสีหน้าจอได้หลายรูปแบบ อันนี้ก็เป็นแบบ Image ธรรมดา เรามองเห็นส่องเอาไว้ตรงกลางตรงเป้า เราก็จะวัดอุณหภูมิให้เลย 25 เซนถึง 2 เมตร จะเป็น auto focus อันนี้จะมองเห็นเป็น subject เลยนะ เห็นเป็นปลายหัวแรงเลย แล้วก็บอกอุณหภูมิขึ้นมาเลยแบบนี้ real time เลย แต่ถ้าเราดูแบบนี้ไม่ถนัด เราอยากให้เขาขึ้นเป็น thermal ด้วยเราก็กดตัวนี้ ก็จะเปลี่ยน pattern สีไปเพิ่ม contrast ถ้าเราส่องใกล้ๆเนี่ยจุดโฟกัสมันจะเยื้องกันนิดนึง อาจจะต้องขยับออกมาไกลนิดนึงประมาณ 25 เซน อันนี้แบบฟิวชั่นเลยฮะ มองเห็นแต่แถบรังสีความร้อนเลย ตัวนี้ก็คือการใช้ Thermal Imaging มีเงื่อนไขอย่างเดียวคือต้องตั้งค่า emissivity ให้ตรงกับดัชนีการแผ่รังสีความร้อนของวัตถุ ค่า emissivity ก็คือค่า E ตัวนี้ default จากโรงงานเป็น 0.95 ต้องตั้งตามคู่มือเขา ในเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้มีให้ดาวน์โหลดทั้งคู่มือทั้งเฟิร์มแวร์ ตรงนี้ถ้าเราจะปรับค่า E อย่างเดียว ก็คือเข้าเมนูกดโอเคนี่ แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นไปที่ค่า E อันนี้ผมตินิดนึงว่าค่า E เข้าลึกไปหน่อยแล้วต้องกดหลายคลิกหลายครั้งไปหน่อยน่าจะอยู่ที่ hard button ตัวใดตัวหนึ่งเลย กดโอเคอีกทีนึงเนี่ยเราถึงจะเริ่มปรับได้เห็นไหมผมปรับจาก 0.96 0.97 ค่า E เนี่ยคือปรับได้ตั้งแต่ 0.1 จนถึง 1.0 ขึ้นอยู่กับเราวัดอะไร สีเนี่ยก็คือแถบสีด้านข้างของตัวหน้าจอว่าจะให้โทนสีเป็นแบบไหน ตั้งได้หลายแบบอีกเหมือนกันนะแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แต่ default มาเป็นแบบนี้เวอร์ชันอันนี้ผมอัปเดตไปแล้วเป็นเวอร์ชัน24 ไปแล้ว ตอนที่มาเป็นเวอร์ชัน19แถบสีอันนี้ครับ เห็นไหมที่เราเปลี่ยนสีได้ 4 แบบเนี่ย detect เจอมือมือเป็นความร้อนขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะขึ้นมาเป็นแถบสีแบบนี้เลย อุณหภูมิที่มือตอนนี้ประมาณ 36 กว่าๆนะ36.2.3 อะไรประมาณนี้ก็เป็นมาตรฐานของอุณหภูมิร่างกายมนุษย์ทีนี้ถ้าเราจะสลับเป็นโหมดดิจิตอลมัลติมิเตอร์ก็กดตัวนี้ ปุ๊บเข้ามาที่มัลติมิเตอร์ที่มัลติมิเตอร์เนี่ยเขาจะ default มาให้ที่ค่า DC โวลต์ก่อนก็โวลต์ตรงนี้ DC มิลลิโวลต์ DC AC มิลลิโวลต์เป็น True RMS ด้วยนะครับ สบายใจได้แม่นยำ แล้วตอนที่เป็น AC โวลต์เนี่ยบอก frequency ความถี่ของกระแสไฟด้วย ถ้าจะไปที่วัดแอมป์ก็ต้องกดอันนี้เห็นไหมเขามี DCA ทับ ACA มาให้ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นวัดแอมป์แล้ว กดตรงนี้ DC amp แล้วก็ในโหมดมัลติมิเตอร์วัดได้ทั้งเป็นตัวเลขล้วนๆ แล้วก็มี detail ข้างล่าง หรือจะไม่เอา detail ข้างล่าง เปลี่ยนเป็นกราฟ โดยการกดที่ปุ่มนี้ ปั๊บจะขึ้นเป็นกราฟให้เราวัด DC โวลต์ DC แอมอะไรมาก็ตามกดมาที่ DC โวลต์เหมือนเดิม หรือวัดค่าอะไรก็ได้ เขาก็จะขึ้นเป็นกราฟเป็นเชิงเส้นแบบนี้ ถ้าเราต้องการจะเซฟหน้าจอก็คือการ capture หน้าจอเนี่ยไม่ว่าจะโหมดอินฟราเรดหรือโหมดดิจิตอลมัลติมิเตอร์เรากดเซฟค้างไว้ก็จะเป็นแถบบาร์เขียวๆวิ่งปั๊บเซฟเป็นไฟล์ภาพ .bmp วิธีเข้าไปดูภาพก็คือกดเมนูนี่เหมือนกันแล้วเข้าที่ Memory หน่วยความจำเขามีให้มาประมาณ 15 เมกะไบต์เลื่อนลงมา แล้วก็กดโอเคเข้ามานี่จะเห็นที่ผมเก็บเอาไว้ ต้องการดูภาพสุดท้ายเมื่อกี้นี้ที่เซฟ ก็เลื่อน cursor ลงมาที่ภาพสุดท้ายแล้วก็กด โอเคก็จะเห็นภาพอันนี้เป็นภาพแรกไม่ใช่ภาพสุดท้ายเรา sorting เอาไว้ อันนี้เป็นภาพแรกนะฮะเรากลับมาเราดูภาพสุดท้ายจะอยู่ด้านบนของ DMM นะอันนี้ก็คือที่เราเก็บเอาไว้ ถ้าต้องการลบหรือต้องการ format อะไรก็อยู่ในเมนูนี่แหละนะนี่กด delete จะเลือก yes หรือ no เราออกไปก่อน ออกไปก่อน ออกไปจากเมนูก่อน ปรับความสว่างหน้าจอได้ ปรับตั้งเวลาการ auto shut off ได้ตั้งไว้ 15 นาที เขา default มาเป็น off เชียร์เลยนะตัวเนี้ยแล้วราคา 2,000 กว่าบาท มัลติมิเตอร์เนี่ยสเปคสูงกว่ามัลติมิเตอร์เดี่ยวๆ ที่ตัวสเปคเทพๆอีกนะ วัดได้ถึง 25,000 หน่วยนับ ปกติถ้าตัวดีๆ ตัวดังๆเนี่ยยังได้ 10,000 เขาเองนะ ตัวนี้ได้ถึง 25,000 วัดได้ละเอียดมากเลย ในส่วนของ IR Thermography เนี่ยให้ความแม่นยำพอสมควรถึงแม้ว่าความละเอียดหน้าจอหรือ Resolution เนี่ยจะค่อนข้างต่ำไปนิดนึง 32 คูณ 32 frame rate 7 frame per sec แต่ว่าเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานสำหรับการวัดอุณหภูมิพวกนี้นะครับ ใช้ได้เหลือๆแล้วเนี่ยวัดปลายหัวแรงเนี่ยขึ้นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะที่เข้าไป 270 กว่าเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นเลยตรงที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะที่ผมวัดอยู่เนี่ยก็ตามแถบสีเนี่ยแถบสีสีน้ำตาลร้อนสุด สีน้ำเงินเย็นสุด ถ้าวัดก้อนน้ำแข็งวัดอะไรนี่ก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินเลยนะไอ้ตรงแถบฟิวชั่นเนี่ยนะ เลือกเอาละกันจะใช้แบบไหน ในราคาที่เอื้อมถึงช่างทั่วไปใช้ได้ แล้วก็เก็บไว้ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบใช้เป็นมิเตอร์ก็ได้ หรือใช้เป็น IR Thermal ก็ได้นะครับ ในราคานี้ถือว่าถูกมากแล้ว เพราะว่ามิเตอร์ธรรมดาดีๆ นี่ก็ พันต้นๆเข้าไปแล้ว นี่ได้มาในราคา 2,000 ต้นๆ แล้วตอนนี้มี โปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ติดตามฉบับเต็มกันอีกที ขอบคุณครับ สวัสดีครับ